นั่นหนาว่าท่านชี้พระจ่า อัน ยาช่องนึงอยู่หันน่ะนี่สองตัวว่าท่าน พอระวางท่านย่างไปเอายามาถูกกันดิ ย่างไปหอดวางหันละหันวางต่อหันเมียแล้ว
ยาซองหนึ่งมีสองตัว
ยาช่องนึงไม่สองตัว
ฟังเอาเด้อพี่น้องนี่แหละตัวมองเด็ด
มันจังได
ยาในซองแทนที่ว่าสิมีหลายๆตัว มันมีสองตัว
นี่ไปหอดวันนี่หูเมีย ไปก็สิแว่ไปหันละคนสิแว่ไปเฮี้ยนเจ้าของหันนี่หมองนอนเจ้าของหันนี่ อ้าวมันคือฝันทั้งสี่คือแปลกแต่นอกบ้านนี่วะ
ฝันเกี่ยวปูเกี่ยวยาอยู่ศาลนี่ฝันว่าเพิ่นมาเห็น
เราอยู่นี่นะเท่าอันนั้นไม่ไงนะ
แต่ย้อนเราอยากมาสอนอยู่หม่องนี้
อืม
ตอนนี้เราเป็นสาเราจมไปทางที่ให้ไปทางนี้
ค่ะ
เราสวนบ้านเราก็มันเดี๋ยวลงไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้ปรากฏว่าคือมีเฮี้ยนคนอยู่นี่
อืม
เนี่ย
อืม
บ้านนี้จมไปจมมาหรอกูก็ยืนอยู่นี่ บ้านนี้เดี๋ยวสอดไปเห็นเท่าพ่อใหญ่นั่นนั่งอยู่ห้านนั่นมันหาบ่มีห้านนี่แหละกูก็เฮ็ดให้กูก็ได้เฮ็ดห้านให้บ้านนี้นั่งอยู่กูก็เลยย่างไปนี่ ไปก็เห็นตองอยู่ใบตองกล้วยสองอัน ใบตองกล้วยว่างอยู่กับพ่อยาเรานี่
ค่ะ
อืม
บ้านนี้ก็พ่อใหญ่ตองมันพันยาบ่ซั่นเอ้านั่นน่ะยาซ่องนึงอยู่หั่นว่าซั่น มันมีสองตัวว่าซั่นว่า
ยาซ่องหนึ่งมีสองตัว
มีสองตัวระหว่างซั่นล่ะก็ย่างสิไปซั่นนี่
ค่ะ
สิไปเอายาไปฮอดหั่นน่ะแม่หูเมียน่ะแม่
ยาซองหนึ่งมีสองตัว ปกติยาในซองนั้นมี20ตัว
มี20ตัว
บัดนี้เพิ่นมีสองตัว
ระหว่างมีสองตัวอยู่หั่นยาซ่องนึง
เสียดจะว่าออก202เด้อ
ป้าปูคือฝันได้จำได้คักแท้
ไว้จำได้คักจะนี่ฝันหน่อยๆนี่แม่ฝันบ่โดนดิบ่พอจะ
อืม
ว่าแม่นบ่ฝันเนาะเห็นเหตุการณ์หมดเลย
ลืมดิ เห็นเหตุการณ์มัดจื้อได้มัด
อืม
เนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยตำรวจเราก็หันหน้าไปตรงทอไปใหญ่เราไปจมจากมันจมไปปรากฏว่ามีเฮี้ยนคนมีผู้หญิงมีคนอยู่ในทางนั้น
ค่ะ
บ้านแล้วเขาอ้วยไปตั้งที่เรายืนอยู่นี่เนี่ย วันยืน
ยืนอยู่นี่
ยืนอยู่นี่ แล้วจมยืนไปหน้าไปทางก้นบ้านนี่จมไปจมมาแล้วเลยหันหน้าไปทางนี้
หันหน้าไปทางนั้น หันหน้าลงทง
เดี๋ยวไปทางนี้ปรากฏว่าเป็นคือไฮหน้าเป็นคือจังอันนี่ฮอดพอดกัน เนี่ยก็บ่ ไพ่พักนั่นนี่
อืม
เดี๋ยวลงไป บ้านนี้เนี่ยกับมัน สิมักยกว่าซั่นว่ามักอยู่
ค่ะ
อืม
นั่นแหล้วบ่อนนี่ว่าซั่น
เรามักทำเลหม่องนี้
บ้านนี้กูก็
โอ้แสดงว่า
นับออกจากเรามาทั้งสิ้นละบ้านเดี๋ยวเห็นพ่อใหญ่โยหันน่ะ
อืม
กูก็เลยย่างไปนี่บ้านนี้ สิไปขอตอง <laughs> พันยา
อืม
ตอนตองพันยาก็ว่างอยู่กับพ่อยาแล้วน่ะแล้วก็นั่งอยู่หันน่ะบางจานหัน พ่อใหญ่มีตองพันยาบ่ซั่นเอ้าว่าซั่น นั่นน่ะยาซองนึงอยู่หันน่ะ มีสองตัวว่าซั่น บานพอระวางซั่นสิย่างไปเอายาซั่นดิ ไปฮอดว่าหันฮอดสิง้อไปเอายาดิหมู่เมียแล้ว ห่วยมันคือฝันจังซี่เนาะว่าจังได๋
เรื่องของเมียซ้ำติ
เราฝัน
มานอนตีอยู่
ฝันบ่ฝัน
21บ่มัน11เนาะว่าซั่น
ต้องพูดเฒ่า
<laughs> ก็เลยมาตีว่า เอาพ่อใหญ่ล่ะเป็นเก้า 294 2924 ตีน่ะ
อืม
ถ้าเอาเขียนนี่ว่าจะให้ย้ายไปซื้อก็ได้ลอกใส่แบบใหม่
อันเลขอันเมื่อนั่นเด้ละบาทนี่ปู
ฮะ
เกี่ยวต้องบ่เลขขันน้ำมนต์เมื่อเอา ย้ำกลางคืนน่ะ
ฝันบ่ตี
เกี่ยวต้องบ่
บ่ไอ้บ่
บ่ต้องเลย
บ่ตองเลยมิดทีดี
แสดงว่าอันนั่นเป็นจังไดบาทนี่มักบ่อันนั้นเอาไว้บ่
ไปอยู่นี่ มาเขียนอะไรนี่เลยว่าจะให้ย้ายไปซื้อ
นี่บ่อันสิไปซื้อ โอ้นี่อันเราสิลงทุนแล้วดิเดี๋ยวลอกน้ำอันนี้ละเอาโค้งสุดท้ายนี่ละปู
ให้ย้ายไปซื้อได้ลอกให้ใบไม้บ่เอาหมดนี่
ค่ะ
บ่เอาหมดเอาตั้งแต่เลขกันนั่นมาฮอดวางนี่เลย แล้วช่วงนี้เลยบ่ได้เอาว่ามันหลายบ่มีเงินว่าซั่น
เมื่อนั้นน้ำตาเทียน บ่เกี่ยวบ่ต้องเลยตีเสียงบ่ปู
บ่ ซื่อๆอยู่
ซื่อๆอยู่ คือแม่นมันบ่แม่นเพิ่นมาบอกมาย้ำให้ใหม่
อันนี้นั่นล่ะมันเป็นสงสัยอันนั้นแหละว่าเว้าให้เอาหำฟังกันเมื่อวานนี่
ค่ะ เพิ่นฟังนำบ่ล่ะปูเพิ่นว่าจังใดล่ะ
ฟังนี่มันเข้ากันกับข่อยแล้วว่าซั่น
เด้
ได้เจ้าฝันว่าจังไดว่าซั่น ฝันมันมีเล็กน้อยผู้หนึงตาว่าหังแม่นเน่นนี่ว่าซั่น หังแม่นเน่น ใส่หมวกไว้ย่างไป เราเอามือล้วงใส่หัวไปจกออกหมวกตกออกหัวโล้นโบกโขกเป็นเน่นน้อยว่าซั่น
อันนี้ความฝันตาจ้อย
ไอ้คำฝันอันเอาหำต้อยเนี่ย เพิ่นก็เลยตี
เลขมาเข้ากัน
เพิ่นก็เลยตี01
ค่ะ
20 201เลข3ตัวเพิ่นตี20ว่ามันเฮ็ดไว้อยู่บ่อยู่นี่ว่าสิย้ายไปซื้อเอาออกบ่เอา มันหลาย นั่นหลายได้เขียนเอาตัดพักเท่งไปให้ย้ายซื้อ
ลืมมาแต่สันขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นี่บ่เอามาเลยแม่นบ่ปู570กับ294แม่นบ่ปู
นั่นเด้น้ำมนต์570เด้
แม่น
อันนี้294นี่ตีอันฝันกระปูนี่ดิ มันเขียนว่าสิให้คนนั้นไปซื้อเด้
โอ้ย ยาซองหนึ่งยังมีสองตัวนั่นแหล้วเลขเดี๋ยวนี้ อยู่หันนี่เดี๋ยวนี้
จังว่าเฮ็ดไว้มันมีเก้ามันมี21นั่นได้เฮ็ดไว้อยู่
อันนี้นี่ บนล่างรถบ่ปู
ตีนั่นน่ะ92แล้วก็21ตีใช้กันกับฟันฝันสุดท้ายเด้
ขันหน่อยๆแก่นๆแก่นๆนี่ติ
<coughs> 11ก็นั่นเด้เฮ็ดไว้ ยาสองตัวห้านเป็น11มาตีเอา เป็นเลข3ตัวนี่9294
อันนี้
924
92กับ21บ่นี่ปู
โอ้ยบนโนเน็ตบัดนี้กับนี่อยู่บ่อนเลขน้ำตาเทียน เอามาเชียงเบิ่งกันนี่ มันเลยบ่ฝันบานมันเลยฝันทั้งสั้น ใช่ล่ะ
แสดงว่า บ่ซุ่นนี่คือว่าบ่ไกลเนาะ
นี่เด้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  สิเกี่ยวบ่ว่าซั่นเลยฝันทั้งสั้นเลย นี่
ปากกา
เนี่ยเรียกที่เขาเฮ็ดมื้อนั้น เดียวจำนั้น
โอ้ถ้าฟันแบบนี้
บ่มักบ่ 70ซุมื้อนี้บ่มักบ่
ใส่
ซุมื้อนี้มักบ่
มา
นี่เด้เราเขียนให้อันสิไปซื้อมีอยู่นี่
<coughs> นี่เดี๋ยว570เนี่ย แล้วก็มาเอา57แล้วก็เอา70บาทสงสัยเป็น3ก็เอามา35แล้วก็30นี่ได้ให้ไป เนี่ยเลขน้ำตาเทียนมือนั้น เลขสี่คู่คนตัวนี้
ตัวใดละปูตัวเด่นตัวเน้นนะ อันติ๊กไว้เห็นบ่ อันปากกาแดงติ๊กไว้นี่บ่ปู
นี่ละเฮ็ดไว้นี่
อันที่ปูติ๊กปากกาแดงไว้นี่แม่นบ่
เฮ็ดไว้ นี่น้ำตาเทียนเฮ็ดขยายออกมาไว้มือนั้นให้ฟันเจ้า
อ๋ออยู่ในนี้มีหมดแล้วนี่
อธิษฐาน เขาลืมตัวเอามาไว้นี่ ไฟตัวคือพอ
โอ้ฝันคักเนาะปูเนาะ
โอ้ยฝันคักพอดเว้ย
แสดงว่าเพิ่นอยู่นี่ทั้งปูทั้งงาเลย
มักแล้วตีมักคักแล้วตี มักหมองอยู่คักแล้วมันบ่
294
มักทำเลวสั่นเดี๋ยวลงทงมักแห้งแล้วตีปู
<coughs> เราเลี้ยวไปทางนี้ ตำเอ็ดให้ไปทางนี้
อืม
เอาส่วนเจ้าพระวาให้ผู้ใดเจ้าก็ให้ผู้ใด บ้านนี้แล้วไปทางนี้ ตัวก็เลี้ยวลงไปน้ำกันกับเราหันบาทนี่รถ นี่ปลาผักไผ่นี่เป็นน้ำเพราะเกียร์เนี่ยแหละอยู่วางหัน มักก้นดาบอนนี่ก็ได้บอนนี่ก็จะได้มักอยู่เพราะว่ามันปลูกนะมันก็จะได้กินว่าซั่นเราว่า
โอ
อืม้
เพราะระวางซั่นก็เราก็บอกว่าท่านไปใส่นี่เราก็เลี้ยวซอด
เพิ่นบ่มักหม่องหันเนาะ
ตารางสารไป
อืม มักคักแล้ว
เห็นปูนั่นเห็นพ่อใหญ่นั่งอยู่หัน ขออันตองพันยาน้ำพ่อใหญ่กันหน้าว่าซั่นรถย่างไปนี่ ตองแล้วเขาว่างอยู่หันอยู่หันตองสองใบ ไม่ตองกล้วย
ครับ
ห่อยาแล้วเขาว่างอยู่หันแล้วก็เหลาต่อเจ้าเบาบ้านเนี่ย <coughs> เอานั่งยาซ่องนึง อยู่ยามหันว่าซั่นมีสองกอกว่าซั่นว่า
เอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนะครับ อย่าลืมกลับตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็ นี่ก็ แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
เลขตองใจ294อะไรน้ำตาเทียน570แม่น
เว้ยหนามาตรงๆแล้วบ้านนี้
หันมาปูหันมาหันมา
อัน 330มันเป็นตัวกัน
ค่ะ
96นี่ก็เป็นตัวกัน 57นี่มันเป็นตัวนี้นี่57เป็นตัวนี้
สวัสดีค่ะ จ้า
70ก็เป็นตัวนี้
เอาปูหันออกมาปู นั่นบาทนี้พี่น้อง โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายลอกตามที่ปูว่าสิเขียนให้ยายไปซื้อว่าสั่นพี่น้อง
ยับมานะคอยมัน
ภาษาผู้เฒ่า
เตรียมหน้ากระดาษพอดีเนาะตา
มันตัวใหญ่ซื่อดอก <laughs> เขียนตัวใหญ่ให้เบิ่งชัดๆซื่อๆดอก
เอาพี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับโค้งสุดท้ายแล้วดินี่
จ้า
มักแห้งตัวใดละบาทนี่ครับตัวมักแห้ง
โตมักแข้งนี่ ให้ว่า <coughs> มักนี่ก็21นี่เลยนี่เนาะ
มีแล้วค่ะ
มัก21
ยา อยู่ในซองนั้นมีสองตัว
21
แต่ว่ายาอยู่ในซองเต็มมาตรฐานคือมี20ตัว
มัก21ติ
จำมาเด้อพี่น้องเด้อตีเอาเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในช่องนั้นมีสองกอกเราบอก
มา ปู ฟันเห็นปูเห็นยามากค่ะคนดี
โอ้ยเห็นคักโคตรเลย
จนว่าไปเห็นห่านให้
ว่าเขาสิอยากได้ห้างจีว่าซั่น
เห็นเพนนั่งอยู่หันเตี้ย
เออ
อ่านนั่ง
ว่าจะเฮ็ดแตะมือนั่นดิมันแล้วบ่ได้เฮ็ด มันมีแขกมาเดินมันแล้วบ่พอสิได้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดมื้อเช้า เฮ็ดมื้อเช้าแล้วก็เอื้อนโม่เป็น
เอาปู เอาปู ระหว่างเรามักสองเด้อเล็บแต้มไว้ให้ปู แคปหน้าจอเลยจ้า เว้าฟันคักแน่เนาะปูคือจำได้คักโพด
โอ้ยจำได้คักเนาะมันไป